สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตุ๊ก ญาณีกลั้นน้ำตาไม่อยู่อาลัยรักต้อย เศรษฐา ย้อนเล่าซึ้งพี่ที่มีแต่ให้ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 ได้มีพิธีสวดพระอภิธรรมต้อย เศรษฐา ศิระฉายาศิลปินแห่งชาติเป็นคืนแรก ที่วัดสิรินทราวาสราชวรวิหารศาลาหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้าเหล่าคนบันเทิงและครอบครัวร่วมอาลัยรักแน่นขนัด ล่าสุดตุ๊ก ญาณี จงวิสุทธิ์ พิธีกรคู่ขวัญเกมโชว์มาตามนัด กล่าวหลังทราบข่าวการสูญเสียอาต้อย เศรษฐาเผยว่า เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนใจดีมาก ยกอาต้อยเป็นพี่ชายที่แสนดี พี่ต้อยเป็นคนใจดีชอบซื้อของให้ เป็นพี่ที่ให้จริงๆ เวลาที่ตนอยากได้เสื้อนอกชุดของนอกที่ยืมมาออกรายการราคาเป็นหมื่น พูดว่าหนูไม่มีตังค์พี่ต้อยก็ซื้อให้ พูดแล้วจะร้องไห้เนอะ เอาลูกไปบ้านตั้งแต่เด็ก ตอนลูกไปเรียนเมืองนอกพี่ต้อยก็ใส่ซองให้ เขาเป็นพี่ที่ให้จริงๆ พี่กับพี่ต้อยอายุห่างกันสัก 16-17 ปี ถ้าเขาเป็นพ่อใครได้ เขาอาจจะเป็นพ่อพี่ได้ แล้วเรามีความตื่นเต้น นี่เป็นไอดอลเรา นี่มันไอดอลฉัน ทำไมเราได้มาทำงานกับเขา การได้ร่วมทำงานกับพี่ต้อยตลอด 8 ปีในรายการเกมโชว์มาตามนัด ถือเป็นรายการเกมโชว์เดียวที่ออนแอร์ 3 วันต่ออาทิตย์ พี่ต้อยเลี้ยงข้าวทั้งทีมงานมาตามนัด มันเหมือนครอบครัว มันมีความสุข เชื่อไหมฉากยาวๆหนึ่งรอบพี่ต้อยจำได้ อ่านให้ฟังหนึ่งรอบพี่ต้อยจำได้หมด เราทึ่งจริงๆ ทึ่งจริงๆ ซึ่งตนเองจะเดินทางไปร่วมงานศพพี่ต้อย เศรษฐาในวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 65 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ